กดที่ YouTube ใน iPhone เนาะ กดเครื่องหมายบวก กดอัปโหลดวิดีโอ เลือกวิดีโอที่เราจะมาอัปโหลดนะครับ กดถัดไป <coughs> ตั้งชื่อคลิป ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ การ ระดับการแชร์ นะครับมาตรงนี้ ตั้งด้านบนกดเป็นสาธารณะ ตรงนี้นะครับคลิกตรงที่ตั้งเวลา นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไป เป็นวันที่8ให้มันล่วงหน้านะครับ กดตกลง เวลาตอนเที่ยงวันที่8นะครับกดตกลงนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับเมื่อเรากดตรงนั้นเสร็จด้านบนนี้นะฮะ กดคำว่ากำหนดระดับการมองเห็นนะครับกดกลับมานะครับที่หน้านี้ นะครับแล้วเราก็มากดคำว่าอัปโหลด เดี๋ยวหน้าตาหายนะครับมาคลิกที่คลังวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าวิดีโอของคุณตรงนี้นะครับ มันก็ขึ้นมาตรวจสอบเห็นไหม ไม่พบปัญหานะครับคลิปอยู่ตรงไหนล่ะ ครับคลิปอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เห็นตัว S ไหมเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูตรง3จุดนี้นะครับ แก้ไขวิดีโอนะครับคลิกเข้าไป ดูนะครับดูตรงนี้ ชื่อสสสนี่นะฮะระดับการแชร์กำหนดเวลาแล้ว นะครับ นั้นว่า กดกากบาทออกไปนะครับวิดีโอเราก็ ลงเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วรอเวลาที่จะเปิดตัวนะครับ